เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าคุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องประวัติของวันลอยกระทงนั่นเอง โดยประวัติของวันลอยกระทงนั้นมีประวัติอย่างไรมาดูกันเลยนะคะ ประเพณีการลอยกระทงนะคะไม่ได้มีแต่ในประเทศไทยเท่านั้น ในประเทศจีน อินเดีย เขมร ลาว และพม่า ก็มีการลอยกระทงคล้ายๆกันกับบ้านเรา แต่จะมีแตกต่างกันเพียงรายละเอียดบางอย่างเท่านั้น เช่น พิธีกรรม และความเชื่อในแต่ละท้องถิ่น แม้แต่ในบ้านของเราเองนะคะ การลอยกระทงก็มาจากความเชื่อที่หลากหลายเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันต่อว่าทำไมเราจึงต้องลอยกระทงนะคะ การลอยกระทงเป็นประเพณีที่มีมาแต่โบราณ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าปฏิบัติกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพียงแต่ท้องถิ่นแต่ละแห่งก็จะมีจุดประสงค์และความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่โดยส่วนใหญ่นะคะ ความเชื่อนั้นก็มักจะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะคะ โดยบางความเชื่อจะเชื่อว่าเป็นการบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์บางความเชื่อก็เชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทณหาดทรายริมฝั่งแม่น้ำนัมมทา ซึ่งปัจจุบันก็คือแม่น้ำเนระพุทธาในประเทศอินเดียนั่นเอง บางความเชื่อก็เชื่อว่าเป็นการต้อนรับพระพุทธเจ้าในวันเสด็จกลับจากเทวโลกเมื่อครั้งไปโปรดพระพุทธมารดา และสัญลักษณ์ของวันลอยกระทงนะคะ ก็มีสัญลักษณ์ต่างๆมากมายนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ เป็นคนบอกกล่าวเกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างๆของวันลอยกระทงนะคะ และก็ไปเล่นเกมทำแบบหัดในเกี่ยวกับวันลอยกระทงกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ